สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่อง Memory Dream Fun นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวของเล่นแถมขนม อี พี ใหม่กันนะครับ สำหรับ อี พี นี้นะครับ มันก็ใกล้ช่วงเวลาเทศกาลปีใหม่เข้าไปทุกทีนะครับ แบรนด์ต่างๆเนี่ยเขาก็จะพยายามอัดของที่น่าสนใจเข้ามาในช่วงเวลานี้เพื่อให้เราซื้อไปเป็นของขวัญนะครับ รวมถึงพวกขนมต่างๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวใหม่ล่าสุดที่ผมจะมาแนะนำกันในวันนี้นะครับ กับจูปาจุ๊บนะครับสำหรับ Chupa Chups ตัวนี้มันจะต่างจากตัวอื่นๆนะครับ มันมีความพิเศษตรงที่เขาไปร่วม collab กับสิ่งที่เรียกว่า Line Character นะฮะ Line Character เราก็รู้กันอยู่แล้วนะครับ ใครใช้ Line ก็จะมีพวก Rabbit มีพวกหมี พวกเป็ด พวกอะไรแบบนี้นะครับ ซึ่งออกผลิตภัณฑ์มามากมายเลยนะฮะ แต่ว่าตัวเนี้ยอยู่ในสินค้าที่ทุกคนสามารถซื้อได้ในราคา สามสิบเก้า บาทนะครับ นั่นก็จูปาจุ๊บตัวนี้นะครับ จูปาจุ๊บ จูปาจุ๊บ X เซอร์ไพรส์นะฮะ เขาบอกว่าเซอร์ไพรส์ หลักการมันก็เหมือนกาชาปองนะครับ คือไอจูปาจุ๊บตัวนี้ สามสิบเก้า บาท เพราะว่ามันรวมสินค้าตัวหนึ่งที่เป็นโมเดลตัวเล็กๆนะครับ คล้ายๆกาชาปองอ่ะอยู่ในนี้นะครับ สำหรับ character LINE นะครับ เราได้ทำการแกะมาแล้วหนึ่งอันนะครับ วิธีเปิดก็ง่ายๆนะครับ ท่านเห็นมันจะเหมือนกับโปเกบอลนะฮะ ถ้าเกิดเคย ไม่แน่ใจว่าเคยรีวิวไปหรือเปล่านะฮะ ช่วงหนึ่งที่มันมีพวกโปเกมอนเกมน่ะดังมาก อันนี้ก็จะใช้คล้ายๆลูกโปเกมอนนะครับ ให้เรากดตรงกลางปุ่มเข้าไปปุ๊บ เนี่ย มันจะล็อกกันไว้นะครับ แล้วถอดออกมา ท่านจะมีจูปาจุ๊บหนึ่งอันเสียบอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ LINE Character ตัวนี้ซึ่งเป็นรูปหมีเบอร์เกอร์น่ารักมากเลยนะครับ สามสิบเก้า บาท เล็กๆอ่ะสะสมได้ราคาไม่แพงมากนะครับ พอๆกับกาชาปองตัวเล็กๆตัวหนึ่งนั่นแหละ อันเนี้ยก่อนอื่นเนี่ยเขาก็จะมีโฆษณาเห็นไหมฮะ มันมีหลายตัวเลยนะ ถ้านับดูเนี่ยมี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบ แบบนะครับ ใครอยากสะสมให้ครบ สิบ แบบก็ สามสิบเก้า คูณ สิบ แต่ว่าท่านต้องมั่นใจด้วยนะว่าจะหยิบได้ตัวไม่ซ้ำนะครับ เพราะฉะนั้นเรามาเปิดดูกันดีกว่าว่า ตัวนี้จะเป็นอะไรนะครับ ให้ทำการดึงพลาสติกออกออกก่อนนะฮะ พลาสติกผมก็ดึงยากเหลือเกิน นิดนึงนะฮะ อันแรกยังดึงง่ายกว่าเลยนะ ไม่รู้เพราะอะไร พอถ่ายคลิปปุ๊บเป็นอย่างนี้เลย โอเค เดี๋ยวผมหาเครื่องทุ่นแรงนิดนึงนะฮะ ในการแกะเนาะ ขอใช้ตัวช่วยนิดนึงนะครับ ขออภัยช้านิดนึง อ่า แกะได้ ประมาณหนึ่งแล้วนะครับ โห แน่นมากเลยนะฮะ อ่ะ เนี่ย ผมแกะละ โอเค มันก็จะมีเชือกอยู่ในนี้ กดกึกหนึ่งนะครับ เปิดออกมา ถอดออกจากกันมันก็จะเป็นลูกบอลนะฮะ มีจูปาจุ๊บอยู่ข้างในก็เป็นลูกอมธรรมดานะครับ รสชาติค่อนข้างอร่อยนะครับ นี่ก็ตอนนี้ผมได้มีหมีสองตัวแล้วนะ ของ LINE Friends นะฮะ นี่ น่ารักมากนะครับ และในนี้ก็จะมีกระดาษแผ่นหนึ่งนะครับ โฆษณาว่า มีกี่ตัวให้ด้วยนะครับ ใครจำแบบไม่ได้ว่าซื้ออะไรไปแล้วบ้างก็ดูในนี้ได้นะครับ สำหรับจูปาจุ๊บอันนี้นะครับ ก็ ราคาไม่แพงนะครับ สามสิบเก้า บาท สำหรับใครที่ชอบ LINE Friends อยู่แล้วก็สามารถไปหาซื้อสะสมกันได้นะครับ ที่ เซเว่น อีเลฟเว่น ทุกสาขาที่มีนะครับ วันนี้ถ้าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนพร้อมคำว่าทั้งหมดด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะครับ ผมกาจูปาจุ๊บวันนี้ ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ